โอ้ทำไม
ซื้อหน่อไม้บ่
บ่พวกอาหารปลาอยู่ทางใดเนาะอยู่ก็ต้องผ่า
ตลาดนี่บุ้งตลาดละแปดกูซับปลา
เอาตลาดลัก ไฟไฟใหม่เนาะ
ตลาดดงตลาดดงกู ตลาดตลาดละแปดไฟใหม่
เนาะ
ไม่ยั้งแหละ
พวกเอ่อพวกอันนั้นพวก พวกที่รอพวกตอหน่อยไหมพวกตอมีบ่
โอ้ย
กลับไปทางในมันบ่
เอาลงยังเป็นคำคำ
โอ้ โอ้ โอ้
อ่ากระลูกกินไห้มันนี่แล้ว
อืม
ซื้อมันนี่มืออื่นยังได้ได้
ระวังเด้อ
จักบาทแล้วนั่นน่ะ
อันนั้นโลมีแต่ แสนหก
โลละแสนหก
ตัวยี่ห้า
เอาลงจากพ่อโคตรสื่อเลยขายราคาสูงเลย
แมน
เออ
แสนหก
แสนหก
จักบาท
ตัวแก้แล้วเอ่อแก้แล้วเนี่ยสองแสนแปดว่าซั่น
แสนหก
สองแสนแปด
เงินไทยบ่แสนหกบ่
แสนหกกับสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทเอาตัวนั้นรถน่ะ
บ่แม่น
บ่สามร้อยสามร้อยสิบ บ่สาม
ประมาณ
สามร้อยสิบบาท
ร้อยสิบ สามร้อยสิบบาท
แสนหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบเนาะแมนเนาะ
เออแสนหนึ่งกับสองร้อยเออแม่นละ
นี่ข่อยเอาหางนึง
แต่ห้างนั้นเด้ยังห้างนี่
เอาโลด
เอาได้ๆเอาเป็นห้างนะบ่
เอาโลดจ้าห้าก็เอามาห่อเป็นหนอง
เออ
อ่าติด
เฮาไม่ได้ตัว
วันนี้ต่อ
ติดติดเบื้อง
ขาย
ใหม่ๆ
เนี้ยนะมันมันมันจักโลเหรอมันมันกิโลนะ
ให้ดินเบิ่งดูดินดาวๆอยู่
ทำไมมันหลายโลอยู่บ่
เดี๋ยว บ่บ่หลายโลเขาติดเต็มโลเขาขาขาย
บอ ร่วมกันเบิดนี่นะต่อสองโลไป
บ่สองโลกว่า
ที่แข็งไอ้เฮาเห็นบ่เห็นเลยค่ะขายมาเอ่ยมันมาติดกัน
บอเราจะเอาตัวนั้น
นะครับเบิ่งโล
เอาตัวก็เอาบ่เบิ่ง
ติดโคลานก็ได้
ติดเบิ่งดู
ตัวนี้โลกรัมบ่หลายโลเดียวโลแข็งนี่
เออ
เอาหลายโลเดียว
แมนแมนอยู่ดอกโลแถวเนี่ยมัน
อันนี้เฮาเฮาเฮาสิเอาขามได้ที่แบบเป็นห้างนั่นนี่
บ่เป็นหยังได้
ได้ตัวนี้แห้งสด
คนไทยเขาขอเพื่อนขามากก็มาซื้อแบบนี้จ้ะ
เออ
เอาขามได้เนาะต่อมันก็คือสิบ่มีปัญหาหรอกในไทย
เออ
อันนี้โลเจ็ดโลเจ็ดกับโลหนึ่ง
เขาก็ขายคือกันเนาะ
ตัวตัวนั้น
ก็แม่นแหละต่อ
อันนั้น
ตัวนั้นจักบาทน่ะ
สองโล
ไปเอารถ มัดให้มัดไว้ก่อน มัดอันนั้นไว้ก่อนบานนี้อันอันอันเงินเพิ่นให้มาเฮาซื้อจังซี่
มัดไว้ก่อนอย่าแม่มันออก
เอาเงินไทยเพิ่นก็เอา
นี่เงินไทยเพิ่นก็เอาคน
เออเอาคือกันเอาคือกัน
เอาคือกันนั่นน่ะ
แม่นแม่น
ไปนี่เฮาอันนี้เอ้ยไรเลยเป็นโลเท่าไหร่
ตัวนี้ อันนี้โลสองแสนแปด
ตัวนี้ไรโลเท่าไหร่ตัวเนี้ย
แสนหก
แสนหกจะเอาเงินไพ่เฮาก็ได้สามร้อยสิบบาท
เออ
อืม
ตัวนี้สามร้อยสิบบาทอันนี้โลเจ็ดกรัมโลเจ็ดกรัม เสาะโลหนึ่งกะสามร้อยสิบบาท สามร้อยสิบบาทอีกเจ็ดกรัมนะเจ้าเฮาสองร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่
ห้าร้อยสิบบาทตัวนี้
บ่อันอันนี้เป็นเป็นเงินลาวเท่าไหร่นี่
เป็นเงินลาวบ่ เป็นเงินลาว
โลเจ็ดกรัมก็คูณดู
เงินลาวรายหาแสน สองร้อยสิบบาทสองแสนเจ็ดตัวนี้
โอ้ตัวนี้สองแสนเจ็ด
ตัวนี้สองแสนเจ็ดมุกสองแสนเจ็ดเงินตัวนี้
เอาอันเงินที่ให้มาซื้อแบบนี้ไปก็ได้แต่แค่ครึ่งโลเนาะ
เออเอาตัวนี้
เออเอานี่ครึ่งโลก็ได้
เงินเพิ่นให้มาเอาตัวนี้
โว้ยมาสี่เครื่องโลนี่
แต่ตัวนี้ข่อยสิเอาไปเมียบ้าน
เอาทงยาง
แม่นไปกินอยู่บนเมียขอยยุดงานอยู่มื้อนี้
อัน อันนี้แซ่บแล้วจ้ะซื้อให้แน่สมปลาโดแซ่บๆนี่ห่อหาพัน
แต่ว่าตัวนี้ข่อย ตัวนี้สิเอาเมียบ้านเอาแบบ
ที่บ้านก็มีอยู่
แม่นบ่
บ่เฮ็ดเองนะจ้ะเฮ็ดเอง
พอ ชุดก่อนก็ซื้อไปน่ะแกะไปแกะมาแกะไปแกะมาซ้ำนี่ปุ๊
บ่ นี่บ่ให้เบิ่งนี่ให้เลือดตัวเด็ดร้อยกว่าห่อนะมานี่เพื่อเอามาขายบ่บ่เป็นหยังจ้ะบ่บ่ซื้อบ่เป็นหยังเฮาขายบ่ได้แพง
แม่นบ่ ไว้ให้เราเบิ่งแหน่
นี่ให้ซิมก่อนนี่เฮ็ดเอง
เออแม่มัน เจ็บใจ
ว่าในเครื่องเฮามาหลายเฮ็ดเลย
เออเจ็บใจ
ซิมก่อนเจอักซิมก่อนมือเฮาเจ้าแกซิมโลดบ่มักก็ไปหยัง
เปิดเบิ่งดูหั่น
แต่ว่าเอาขามได้แม่นบ่นี่
เฮาบ่ได้ว่าหยังดอกซื้อของเฮาหลายเฮาก็บ่ได้ว่าหยังจ้ะ
ได้ได้บ่เป็นหยังเออ
คนเฮาขาขายมื้อหนาวก็ขามนี่บ้านจังแซ่บเออ
บ่เป็นหยังดอกนี่ค่ะ ต่อมันมันสิแม่นสัตว์ซังเนาะ
บ่แม่นสัตว์สงวนเนาะ
เออ
โดยบ่แม่น
อันนี้มันอันนี้มันมัน
นี่ซิมโลดจ้ะซิมโลด
จะบ่บ่รุดนะติอันนี้ราคานี่เลยติ
เฮ็ดเองธรรมชาติเองบ่แม่นสมปลาโดที่ว่าเขามาขายตามบ้านนอก
อัน
บ่รุดให้กันแน่บ่
เบิ่งเบิ่ง
ครึ่งโลก็ได้
เบิ่งเอามานี่
เอาเบิ่งนี่เป็นหยังอาทิตย์นี้
เบิ่งนี่
เบิดเงินบ่พอ
แซ่บเอาโลจะจ้ะมีสามห่อเนี่ยสามห่อ
มันบ่พอ
อันนี้บ่โลนึงจ้ะตัวนี้จะไล่โลได้เรา
สองแสนแปด
อืมบ่พอเงินบ่พอเอาแต่ครึ่งโลก็ได้
บ่เอามันเจ้าสองแสนหาก็ได้
จะบ่พอคือเก่า
เอาเครื่องโลโอเค
ครึ่งโล
เอามาเห็ดให้เราที่เต็มให้เราเบโลเล่ขายทุกเฮาแซ่บบ่จะเอาซอยสามห่อได้ให้เฮาน่ะ
นี่ครับโอ้โหต่อ
แซ่บลงเฟซโลดนี่บ่เอาเครื่องโลมุกนี่
ยางยางสวยเลย ยางสวยเลยนี่
มาตื่มให้เราได้หนึ่งนี่เครื่องโลเลยจ้ะตัวนี้
นี่อันนี้อันนี้จ่ายก่อนเด้อนี่เนี่ยเอาจ่ายตัวนี้ก่อน
เครื่องโลเลย โดยเครื่องโลตัวหนึ่งสองแสนห้าเว้ย
เอาไหมเอาไหม
สองแสนห้า
เอ่อสองแสนเท่าไหร่
โลหนึ่งสองแสนห้าเว้ยเท่าไหร่ให้เจ้า
มันหอมมันสุกเลยมันหอม
สองแสนห้า
เอาได้ไหมแถมให้ไปกิน
เครื่องโลแสนเจ็ดสิบห้าพันทอนสองห้ามก
อืมอืม อ่าอ่าอ่าไป
นี่อย่าง
มก
บักสีดาเพิ่นแถม
เว้ยทอนสองห้าพันเงินตัวนี้ก่อนที่เรามวน
โอ้ยเอาไปอย่างมันยัง
ตัวได้ทอนสองอ่ะ
อ่ะ
ตัวนั่นแหละ
ตัวนั้นแสนสี่เนาะ
โบแมนโลหนึ่งสองแสนห้าแสนเจ็ดสิบห้าพัน
ใช้โลสองแสนห้า
โบแมน แสนนั้น
ครึ่งโลเราอ่ะก็แสนสี่โลหนึ่งสองแสนแปด
เออ เออลืมเขาอะไรคืออะไรเงินผิด
อืมอืมเออเออเอาเอา
เอาเอามัดตรงนี้
จ้ามาเอาไปเลยนี่ซ้ำแซ่บบ่
แสนสี่
อืม
สองแสน
แซ่บมันบ่เออถือใจได้หันเนาะ
เออ
สามห่อ
สมปลาโดบ่
สมมาดูสมมาดู
ใส่รถของแกอันนี้สามห่อบ่
เออเดี๋ยวข่อยสิย่างไป
สามห่อเศร้าเศร้าบาท
เออเดี๋ยวยางไปสิยางไปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล
ตัวนี้คิดเงินกัน
โอ้ได้กินต่อจบเตียเนาะซุมเจ้านี่เนาะ
เฮามันน่าก็มาเครื่อง
บุญหลายสายยาวแท้เนาะ
แม่โทรหาคือบ่ได้
อ่ะ ที่ว่าเขามาขายให้เจ้าไปแปลน่ะเขาเห็นบ่คือเฮาเด้เฮามาเบิดเลยเครื่องนี่ ตอนให้เพิ่นก่อน
ไปเอา
มาได้ถาดโอนบ่ฮัลโหล
อยากได้หยังก็สมหวัง
ตัวนี้ทอนให้เราบ่นี่เอ้ย
เนี่ยพ่อแล้วบ่
เออเออเออ
โอเคค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาบ่จ๊ะ
ไปซื้อแมงดา
ตัวนี้เอาบ่
ตัวนี้เป็นเงินเท่าใดก่อนนี่
เบิ่งดูล่ะ
ตัวนี้เอาให้เฮาสามร้อยสิบบาท
บ่ถึง สามร้อย
ฮัลโหล
สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาทไปเราเป็นตอน
สามร้อย
เอาอยู่บ่
สามร้อยสาม
เดี๋ยวเฮาสิรุ่นให้เจ้า
อันบ่รุดในตีรุดให้กันแน่ในตัว
มกสามร้อยได้บ่
เออเออ
เอาโอเคค่ะ
รุดให้กันแน่ซอยกันไปแน่
พอตื่นมาตื่นเฮาค่ะขาย
ได้ยังก่อนแม่มัน
ตัว
มาก
โทรมาน่ะ
นี้เลย
ตัวนี้อันโลเจ็ดโลเจ็ดโลหนึ่งสามร้อยอะไรคือกันเจ็ดกรัมเอาสองร้อยไล่หาร้อยให้เรา
อืม
เจ็ดกรัมกระซ้ำ
<laughs>
เจ็ดกรัมสองร้อยไล่ให้เราเท่าไหร่นะได้บ่
เออเออเออ
ไล่หาร้อยให้เราเอื้อยรุ่นเราสิบบาทไล่หาร้อยได้ตัวนี้เด้อ
อันนี้เขาเขาเอิ้นต เขาเอิ้นตลาดยังไงนี่เอ้ย
เอาไล่หาร้อยตัวนี้ไล่เพิ่นสามร้อยรุ่น
ตลาดสามัคคีไซ
ตลาดสามัคคีไส้เนาะโอ้มีหลายตลาดเนาะ
เออตลาดแก
เบิ้งเบิ้งเขาสิ
เออมีหลายตลาด
เพราะว่าข่อยสิเข้าสวรรค์ไส้ข่อยข่อยย่านมันไกลโพดข่อยเลยบ่ไป
ไอ้มุกแถมได้ไหมนี่เขาถามน่ะ
ได้อยู่ดอกเหลือเยอะไหม
บอถามเอื้อยเขาเด้
มันทางผ่านพอดี
มันเจ้าสิให้
บ่แพงบ่ได้
แถมบ่ได้
สื่อต่อครับเพื่อนๆ
ลดราคา
รู้ราคาจะแถมบ่ได้จ้าเขาเป็นโลเล่ดอก
ครับ โอ้ตอนนี้โลโลละ
อันนี้
เพราะว่ามันมันตัวนี้มัน
โลละ
ของเขาค่าเขาสม
ต้องเอาซื้อมาแต่
ค่าสมอ่ะเขาละสามร้อยของเขาค่าสมสามห่อโอเค
แถวบ้านนอกอะ แพงๆได้
โลจักบาท
อืม
อันนี้ของเจ้าน้ำหาร้อยหาร้อยรุดของเจ้าน่ะกินเดียวสามร้อย
ลดสิบบาทหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ค่ะทอน
อืมครับสื่อสื่อต่อเมื่อกิน
ทอนห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยไง ทอนปัญหาเราก็จบตัวนี้ตัวนี้สามร้อยจะไรให้เรา
ไปใส่ไปใส่อันนั้นไปใส่นั่น
ใส่ใส่ในกล่องก็ได้ใส่น้ำแข็งได้บ่
บ่
ได้ไหมไม่ได้เนี่ย
บ่ได้หรอ
ใส่
ใส่
บ่
น้ำแข็งบ่
น้ำแข็งไปเลยนอกไปเลย
บ่บ่บ่ใส่อะถือ
ได้บ่เป็นหยังเออได้ได้
ไม่เป็นไรดอก
เออได้
เขาเขาใส่น้ำแข็งให้เย็นแล้วก็ตั้งไว้ซื้อเขาบ่ได้ทับ
เอาบ่ใส่ก็ได้เพราะว่า
เออ
เขาบ่ได้ทับ
อุ้ยอุ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อจ้า
อุ้ย
เอาอีกสองร้อยเลย
มาจะได้ผลทีนี้จากนี้
ทอนห้าร้อยบ่ได้มีเงินบาทเอาเอาเงินกีบได้บ่
ตาไหมมันตามหลังมานั่น
เอาเงินกีบให้เรา
เนาะ
เอากีบเราแสนหนึ่ง
ตาไหมเอาบอกสีดาไปทำไมนั่น
เงินกีบนี่แสนหนึ่งเด้อพอดีสองร้อยได้อจ้าโอเควะ
เอี่ยงบอข่อยบ่เอาเงินกีบ
ขอบคุณค่ะ
เงินกีบเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
โอ้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
แรกเขาก็ไล่
สิบ่ซื้อหยังบ่
พอไปแลกเอาอยู่เพื่อนก็ได้คัน
เต็มเลยในหาร้อย
ฮะ
เราบ่มีทอนน่ะนะ
เอาอันนี้เขาไล่เต็มแล้วจ้าหา
สิบ่ซื้อหยังบ่
เป็นสองร้อยเงินมานี่
เออเป็นสองร้อย
เออแสนหนึ่งเจ้าอันนี้สามร้อยพอดีหาร้อยขอบใจจ้า
เดี๋ยวก็สิเอาเดี๋ยวก็สิเอาสองร้อยให้ดอกเมื่อบ้านก่อน
ว่าข่อยสิไปซื้ออันแมงดาน้ำ
นี่แมงดานี่นี่นี่แมงดานี่
เด้ก็เอาเงินกีบไปซื้อรถหา
แม่ใครแมงดา
บ่ได้มีแมงดา
อันนี้มันตกโลจักบาทก็
เขาไล่สามร้อยสิบแต่ไล่ให้สามร้อยเขาไล่สามร้อยให้เจ้าพิเศษ
บ่เฮาเฮาไล่เฮาไล่โลโลละจักบาท โอ้มันจักโลอันนี้
สามร้อย
โลหนึ่ง
โอ้เนาะกับพอกินเนาะ
โดยอันละสองโลอันละโลปลายพ่อกินให้ไปเรื่อยๆเลย
พอกินเนาะพี่เนาะ อืม ขอบใจด้วยเอ้ยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ตลาดสามัคคีชัยเนาะ อืมครับไปเบิงอันนั้นต่อครับไปเบิงเอ่อ ไปเบิง แมงดาเนาะ แมงดาต่อ โอ้อันนี้แมงแข้งในคล้ายกองได้ใดครับผม
เก้าพันกีบ
โอ้สาวพันกีบเนาะแมงแข้งเนาะ
แม่น
เขาเอาขามได้อยู่บ่แมงแข้งนี่เนาะ
โอ้ยกลายไปยังบ่ได้ไม่แข็งนะ
ไงแมงแข้ง โอ้เนาะสาวพันกีบเนาะสองหมื่น สองหมื่นเดี๋ยวไปยังไปเบิ่งกันเด้อท่านจังไดก็สิมาเอาไปตำมาจาก แมงดาเพิ่นขายโตจักบาท
ตัวละห้าพันกีบ
ตัวราคา
โอ้ตัวละห้าพัน
ห้าพันเงินบาทเขาบ่จัก
ว่ายังไงบ่ฮู้จัก
เขาบ่จักไรเงินบาท
แมงดาตัวละห้าพันกีบ
จักตัว
โอ้แต่ยามมื้อแลงของคือคือสิหลายเนาะ
เนาะอืม
พอเอ้ยยามมาแรง
มื้อนี้ฝนตกจักตัว
เนาะ
ไหน
อะไรซ้อนเด้อน่ะ
บ่ทันมีคนมา
แมงดาเป็นๆเลยนะครับตัวละห้าพันกีบครับเพื่อนๆแม่นตัวละห้าพันกีบเลยนี่
ก็เป็นบ่ อันนี้ได้จักบาท
สิบบาท
ตัวละสิบบาทบ่
แม่นนี่สิบ สิบกว่าบาทนั่นแหละสิบบาท
นี่ก็สวย
เอออันนี้
โอ้นี่ก็สวยเนาะ
นี่ก็สวยเห็นไหม
น้องเอ้ย ฮะ
โอ้สวยเนาะ
เออสวยงามๆเลยนะจะเอามานี่
มีแต่ สวยๆอุ้ยบางแน่สวยก็บางหันเลย
อืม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 
โอ้ย
นี่
อืมอืมอืม
ก็ยังว่าอันบ่ได้ย่างสักวันย่านแต่บ่ได้
ย่านบ่ได้เนาะ
อืม
มันก็บ่เท่านี้แหละคนมาตลาดมื้อนี้เขารอเขาไม่เกลือ
เพิ่นย่านเพิ่นย่านบ่มีเพิ่นห่อเขาบ่เพิ่นบ่ค่อยมาเนาะ
อันโต๊ะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็นี่
ตัวหาพันกีบ
ห้าพันกีบ
ห้าพัน
สิเอาจักโตเจ้าจะเอาจักโตข้อยสิจ่ายให้
เดี๋ยวมันมีเท่านี้เด้งเบิ่งอ่ะสิบเก้าสามสี่สิบพัน
สี่สิบพัน
เออนี่เอาหมดนี่
เจ้า มันบ่ได้มี
ไปฮอดบ้านข่อยมันตายบ่นี่
บ่บ่เฮาบ่ได้นั่น
เอา
เอาผ่านประเทศได้บ่นี่
ได้ขึ้นนี่ลูก ได้ทำมุกน่ะเขามวนน้ำมานี่มวน
อยู่มุกว่าง่ายอยู่มุกเขาก็ขายอยู่เขาสิจับเฮาได้ได้อยู่มุกตลาดพลเพชรเขาก็ขายคือกัน
เออ
แต่ว่าอันมวนนี่แม่ค้านี่เขามาซื้อชุมเฮานี่ ไปไปไปส่งน่ะ
เขาเอา ไป
อืมส่วนมาก
เขามือได้ละเขาจะโทรหา
เนาะ
ว่าหันนี่บ่
เขา แม่นโทรหาเขา
เอา
โทรหาเขาเลยเขาสิมาเอา
เอา
แบบนี้ขายเป็นกิโลโลจักบาทน่ะ
นั่งมาบอกกับเปิ้นดูหล่ะต่อเจ้านะ
อืม
โลจักบาทป้าบ่จักไรเงินได้ป้าบ่จักเงินได้เงินบาทนั่น
โลโลสามแสนกี่ สามแสนกี่มันถึงเท่าไหร่
บ่แต่เพิ่นเอาแล้วไปกินเที่ยง
บวกลบคูณหาร
อัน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 
ทอนเงินเพิ่นก่อนสิบพัน
คูณก่อน ไล่ก่อนเพราะว่าเขาขายโลสามแสน
อืม อืม
เงินทอน
สามแสนมันถึงหกร้อยบาทเนาะ
โตที่ว่า จักแล้วป้าบ่จัก
แม่นบ่เบิ่งขอเด้อ
ครับขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไรเงินบาทเงินกีบขอบใจขอบใจเหมือนกัน
ไล่ก่อน
ไป
เด้อ ถ้ากระแทกมีแต่ตัวขาวๆบ่ได้มีตัวดำ
แม่มันงามเนาะ
ให้
ไปย่างกลับบ่บัดนี้บ่ไปขอบใจเด้อเด้อ
พากันจังได๋เนาะอยากขายให้เด้
กิโลบ่มีเนาะกิโล
เดี๋ยวเบิ่งกันยังเบิ่ง
จิรอไปเบิ่งทางหน้าบ่
หกร้อยถึงโลหกร้อย
ย่างไปเบิ่งข้างหน้า
ทางหน้าไปบ่ปะไปเบิ่งทางหน้าก่อน
นี่รอยังบ่มีเด้อเพราะว่าเขาไปใส่บาตร
เป็นเท่าไหร่ก่อน
เขาไปใส่บาตรเขาบ่ได้ขุดบ่
ไปใส่บาทนะ
ปะ เนี่ยอยู่อัน อยู่ทางตัวแรกก็ถือขัวหลายเด้
ถือว่าถือกว่าหลาย
เนาะ
อืม มันถือกว่าหลายถือกว่าอยู่นี่
เบิ่ง
เพิ่นยังสิมาออนซ้อนตัวนี้อยู่
<laughs> หาเบิ่งจิรอครับเพื่อนๆครับจักสิได้บ่ได้ โอ้เฮ็ดปวกเนาะเฮ็ดปวกกะหลายเนาะ
บ่เฮ็ดปวก
โอ้เฮ็ดปวกกะหลายผักเพิ่นก็งามๆซะ อืม ปลาแดกแล้วก็เป็นตะปิ้งแท้ ปลาแดกก็เป็นตะปิ้ง <laughs> อืมปูเต็มเลย ย่างแล้วก็ย่างอ้อมออกพี่เนาะ โอ้ของของสดมื้อนี้ตลาดเพิ่นคนบ่ค่อยหลายครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญกันเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นห่อข้าวเมื่อวานนี้มื้อนี้เพิ่นก็พากันไปใส่บาตรเพิ่นก็บ่ทันมาครับเพื่อนๆครับ อืม จักหน่อยตอนบ่ายพุ่นแหล้วเนาะตอนบ่าย ตอนบ่ายพุ่นแล้วเพิ่นจักสิมา ไปย่างเบิ่งไปย่างย่างไปรวด นี่จะเขตพุ่นเนาะวนกลับคืนพุ่น
โอ้ มีเด้ อวนกลับคืนนะ
ไปย่างวนกลับคืน ต้องสวยๆเนาะคนจากสิมาหน่อยเนาะ นี่ หมูหอยครับหอยแครง หอยแครงหอยข้างปลาหมึกโอ้สดๆเลย เนี่ยบรรยากาศสุดยอดเลยครับ มาตอนบ่ายเนาะ เมื่อนี้ก็สิครัวที่กินอยู่ดอกไม่ต้อง บ่ไปบ่บ่บ่ไปรออีกบ่ ไปสิไปออกพี่ซะ
ประเด็นมานั่งกับป่าบ่
เอิ้นมาเนี่ย
นั่นก็ไปบ่ฟังผู้ใดเด้
ครับผมเดินทาง ตลาดสามัคคีชัยเนาะ อืม ซื้อเอ่อ ตอครับเพื่อนๆครับ เพิ่นว่าเอาขามได้ล่องเบิง
แม่เขาปงไปขายนี่มีอะไรเนี่ยเต้า เต้าเอ้ย
อืมผักอะงามๆครับผักงามๆเพื่อนๆผักสวยๆเลย บรรยากาศ แถวนั้นได้ ต่อครับได้ติดตัวต่อกับแมงดากสิเดินทางกลับเลยเพื่อน กสิขามแล้วครับเพื่อนๆครับสิกลับแล้ว เพราะว่าย่านมันขามบ่ทันตอนบ่ายเนาะว่าสิขามตอนบ่าย เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับผม สวัสดีครับ